ถ้าใจเราไม่สงบ ปัญญาไม่มี โดยหลวงพ่อชา สุภัทโท พวกเราอย่าคิดให้มันมาก ถ้าคิดให้มันรู้จัก อย่างนี้ไม่รู้หรอก ต้องทำจิตของเราให้สงบเสียก่อน ที่มันรู้ไม่ต้องคิด ความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นมาในที่นี้เอง มันจึงเป็นปัญญา คิดนั้นไม่ใช่ปัญญา ไม่ใช่ตัวปัญญา มันติดเรื่อยไปไม่รู้เรื่อง ยิ่งคิดยิ่งวุ่นวาย ฉะนั้นมาถึงที่นี่ ก็ต้องพยายามอย่าให้คิด อยู่ในบ้านเราเคยคิดมากๆแล้วไม่ใช่เหรอ มันกวนใจ ให้รู้อย่างนั้น คิดมากไปน้ำตามันไหลออก ด้วยละเมอหลงติดไป ไม่ใช่ความจริง ไม่ใช่ปัญญา พระพุทธองค์ท่านมีปัญญามาก ท่านจึงหยุดคิด อย่างนี้เรามาฝึกก็เพื่อให้มันหยุดคิด นั่งให้สงบ ให้มีความสงบ ถ้าคิดปัญญาไม่เกิด ธรรมะไม่เกิด เกิดแต่สังขารปรุงแต่งไปเรื่อยๆ ถ้าสงบแล้วไม่ต้องคิด แล้วปัญญาจะเกิดขึ้นตรงนั้น เมื่อเราคิดอยู่ปัญญาไม่เกิด เมื่อเรามีความสงบแล้ว ความรู้สึกจะเกิดขึ้นมาในความสงบนั้น มีพร้อมกันทั้งความคิด มีพร้อมกันทั้งปัญญา เป็นคู่กันเลย ถ้าจิตใจเราไม่สงบ ปัญญาไม่มี มีแต่จะคิดอย่างเดียวเท่านั้น มันถึงยุ่ง การนั่งสงบจิตนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย บัดนี้เราจะต้องทำจิตอันนี้อย่างเดียว ไม่ปล่อยจิตของเราให้มันพุ่งไปข้างขวา ข้างซ้าย ข้างหน้าข้างหลัง ข้างบนข้างล่าง จะทำอะไร จะทำอันนี้ จะทำจิตคืออานาปานสตินี้ กำหนดจากศีรษะลงไปหาปลายเท้า กำหนดปลายเท้าขึ้นมาศีรษะ กำหนดจากศีรษะลงไป ดูด้วยปัญญาของเราอันนี้ เพื่อให้เป็นเหตุ ให้รู้จักร่างกายของเราก่อน แล้วก็นั่งกำหนดว่า บัดนี้ธุระก็เดินต่อ หน้าที่ของเรานั้นก็คือ ให้ดูลมหายใจเข้าออก อย่าไปบังคับให้มันสั้น หรือบังคับให้มันยาว ปล่อยตามสบาย ไม่ให้กดดันมัน ให้มีความปล่อยวาง อยู่ในช่วงลมหายใจเข้าออกเสมอกันอย่างนี้ โอวาทธรรม หลวงพ่อชาสุภัทโท วัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานี